โรงเรียนวัดสุนทริกาวาสตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ได้จัดการเรียนในระดับปฐมวัย และประถมศึกษา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุริยวุฒิชินวงเกต ครูผู้สอน 5 คน ได้แก่ นางพนิชาคนหาร นางสาวพิญลักษณ์โสพลเจริญทัศน์ นางสาวสารดาเผาเครื่อง นางสาวปิยฉัตรแตงสุวรรณ และนางสาวเทพตุลีอินสันเทีย ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 72 คน ระดับปฐมวัย 19 คน และระดับประถมศึกษา 53 คน กระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน โดยมีขั้นตอนกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 วางแผนการนิเทศ ผู้อำนวยการ หัวหน้าวิชาการ ผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ ประชุมวางแผน และวิเคราะห์ประเด็นปัญหา ขั้นตอนการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการนิเทศภายในสถานศึกษา ขั้นที่ 2 ให้ความรู้ในสิ่งที่จะทำ ให้ความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยมีการเยี่ยมชั้นเรียน การสังเกตการสอน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC และกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ ขั้นที่ 3 การปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ขั้นที่ 4 การสร้างขวัญและกำลังใจ ผู้บริหารสถานศึกษา สร้างขวัญและกำลังใจ เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ มีความมั่นใจในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ 5 ประเมินผลกระบวนการดำเนินงาน ประเมินผลการนิเทศ ปัญหา อุปสรรค ปรับปรุง และพัฒนา การนิเทศในชั้นเรียน มีการนิเทศชั้นเรียน โดยสมาชิกครูด้วยกัน และนิเทศจากผู้บริหาร ต้องจัดทำแผนการนิเทศชั้นเรียนเดือนละ1ครั้ง และดำเนินการนิเทศตามกำหนดการด้วยการเยี่ยมชั้นเรียน การสังเกตการสอน เพื่อสรุปผล แล้วนำข้อมูลที่ได้ สะท้อนกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงและพัฒนา การจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ เช่น นิเทศการเตรียมความพร้อม ก่อนจัดชั้นเรียน นิเทศการสอน การจัดกิจกรรมโคชชิ่ง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้จัดโครงการพัฒนาครูสู่มืออาชีพ โดยครูจัดทำแผนการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีส่วนร่วมในชั้นเรียน เกิดการสร้างองค์ความรู้ การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ดำเนินการโดยเริ่มจากการสำรวจ แล้วกำหนดแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่น วัดแก่งคอย มีจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ รายวิชา มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ตามรายวิชา ครบทุกรายวิชา และกำหนดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬาเป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ได้ดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของสถานศึกษาดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ ผ่านโครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ 10 เพื่อปลูกฝังนักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ และความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่ 10 2. การส่งเสริมการอ่านผ่านกิจกรรม 5 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 อ่านสะสมแต้ม กิจกรรมที่ 2 ภาษาอังกฤษหน้าเสาธง กิจกรรมที่ 3 พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ กิจกรรมที่ 4 พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมที่ 5 แก้ปัญหานักเรียนที่เรียนรู้ช้า 3. ส่งเสริม สนับสนุน ความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% จากหน่วยงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลชำผักแพว และกิจกรรม Big Cleaning Day 4. เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านโครงการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรม SWOT เพื่อแบ่งกลุ่มในการให้ความช่วยเหลือนักเรียน เช่น ช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา ช่วยเหลือด้านการเรียน ช่วยเหลือด้านพฤติกรรมเป็นต้น และมีการจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัยผ่านโครงการต่างๆของโรงเรียน เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการสนับสนุนการจัดการศึกษาเรียนฟรี 15 ปี โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาห้องเรียนและสื่อการเรียนรู้ เป็นต้น 6. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 7. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านกิจกรรมรวมกลุ่ม PLC ระดับสหวิทยาศึกษาแก่งคอยร่วมใจ กิจกรรมนิเทศภายใน เพื่อนำปัญหาที่พบมาแลกเปลี่ยนและหาวิธีการพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น มีกิจกรรมการส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วม อบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้ที่ได้มาขยายผลต่อในการจัดการเรียนรู้ รวมไปถึงการจัดทำ SAR 8. เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือ และกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรเจ้า วันวชิราวุธ 9. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้ รายวิชาพื้นฐาน วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และรายวิชาเพิ่มเติม วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ คือ ผลงานการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วย Soft Model ผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียนปีการศึกษา 2565 สรุปได้ว่า คะแนนเฉลี่ยของกลุ่มการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ อีกทั้งได้รับการรับรองจากหน่วยงานภายนอก เช่น ได้รับรางวัลระดับดี การคัดเลือกนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และได้เผยแพร่นวัตกรรมให้โรงเรียนในเครือข่ายโครงการ Innovation for Thai Education IFTE